สวัสดีค่ะ กลับมาเจอครูตุ้มอีกแล้ว ไม่เจอไม่ได้ต้องเจอกันทุกวันนะคะ เมื่อวานนี้เราพูดกันเรื่องถึงเรื่องของหน้าที่ของบุคคลในครอบครัวนะคะ เด็กๆชมคลิปไปแล้ว การเรียนรู้อะไรคะ เลขสี่นะคะ เลขสี่จำนวนสี่ค่ะ แล้วก็การอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษโฟนิกตัว K K ฝึกออกเสียงทุกวันนะคะ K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 ing K K Kangaroo นะคะ เอาเลยค่ะ เมื่อวานก็ชมคลิปแล้วก็ฝึกการอ่านออกเสียงนะคะ วันนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่คุณคุณครูจะมอบหมายในวันที่สามใช่ไหมคะ วันที่สามซึ่งจะเรียนเกี่ยวกับการปฏิบัติตนต่อสมาชิกในครอบครัวค่ะ แต่กิจกรรมในวันนี้คุณครูจะฝากเด็กๆว่าให้เด็กๆวาดภาพค่ะ วาดภาพบุคคลในครอบครัวของเด็กๆเองค่ะ ที่บ้านเด็กๆมีกี่คน คุณปู่คุณย่า คุณพ่อคุณแม่ คุณลูก ใช่ไหมคะ พี่สาวน้องสาวอะไรวาดมานะคะ วาดมา เอ่อ พ่อค้าแม่ค้า ใช่ไหมคะ วาดมาเลยค่ะ ที่มีอยู่ในบ้านของเด็กๆเองประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ เห็นชัดไหมคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวดูภาพข้างบนก็ได้ค่ะ ใหญ่ๆ ประมาณนี้นะคะ จะวาดแบบไหนก็ได้ อันนี้คุณครูวาดเป็นตัวอย่างให้นิดนึง แต่ต้องระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ ระบายสีด้วยค่ะ แล้วก็ฝากผู้ปกครองช่วยบันทึกนะคะ บันทึกคำพูดของเด็กๆ ถามเด็กๆว่า อ๋อ วันเด็กๆวาดใครบ้างคะ เด็กตอบปุ๊บคุณครู เอ่อ ผู้ปกครองก็วาด เอ้ย ก็ ก็บันทึกลงไปนะคะว่า น้องเขาวาดคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่และก็พี่ชายอะไรประมาณนี้นะคะ สวยไม่สวยไม่เป็นไรฝึก